สอนวิธีวิธีทาสีเนาะ สบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้องเลยกับ เอฟ ซี เบิร์ดสุขุสุคนมื้อนี้ก็มาพบกับปูนาสาวลาวคือเก่าเนาะพี่น้องมื้อนี้สปูบ่ได้ไปนาเนาะสปูอยู่เฮือนเนาะมื้อนี้เพราะว่าทาสีเนาะอันสร้างก็บ่ได้จ้างมาแต่ไสเนาะพี่น้องถ้ารุ่นสร้างว่าเป็นไผเนาะ ก่อนอื่นหมดเนาะสปูก็กราบขอบบุญขอบคุณผู้ใหญ่ เอฟ ซี หลายๆเด้อที่ส่งเงินมาให้สปูทาสีห้องน้ำเนาะ เพิ่นก็อยากให้ห้องน้ำของสปูงามแบบว่าเบิ่งและสบายตาเนาะการที่ทาสีมันก็กันปูนแตกปูนร้าวเองเนาะสปูขออวยพรใจให้เพิ่นมีสุขภาพแข็งแรงปราศจากโรคภัยไข้เจ็บเงินทองหลั่งไหลเทมาคิดเงินเป็นเงินคิดทองเป็นทองปรารถนาสิ่งใดขอให้ได้สิ่งนั้น การเงินการงานเจริญรุ่งเรืองเนาะบัดนี้สปูก็สิพาไปเบิ่งการทาสีห้องน้ำของสปูเนาะ ไปกาไปรุ่นสร้างคนนั้นเป็นไผเนาะแทนแทน อันนี้คือสร้างของเราเนาะก็คืออีเพาะของเราเองเนาะ จ้างเพิ่นบ่หลายดอก เอ็มร้อย กล่องหนึ่งกับกาแฟ <laughs> กาแฟซองหนึ่งเนาะ เป็นสีควันบุหรี่เนาะ ทาเลยข้างนี้ เอาแปรงทาเนาะ จักหน่อยจั่งเอาลูกกลิ้งกลิ้งอะ นี่ สีแห้งๆเลยงามอยู่เนาะ กลมกลืนกับประตูเลยเนาะ มือขัดหลังอีก เพิ่นก็ใส่ผ้าปิดปากเนาะ มัน อัน คิวเนาะ สีนี่ก็บ่ได้ละรองพื้นเนาะ ลงสีไปเลยเพราะว่าเป็นสีพลาสติกเนาะ ผู้ลีลาทาสีเพิ่นก็ได้เนาะ มือขัดหลัง แดดแรงหลายเนาะนี่ ดอกคูณก็ยังบ่ทันหล่นเบิดอยู่เนาะ ปีนี้ถือว่าดอกหลาเนาะ ปีแต่เก่านี่โอ้ยหล่นลงไปแล้วดอกคูณก็ได้ สีควันบุหรี่ผสมกับน้ำ คืออะไรไข่ย่อยเนาะแดดร้อน อันนี้คือการแบบเอาสกอตใส่มาติดเนาะ
หลาน้อยได้
สกอตนี่มันติดขอบเนาะ
ก็อยากไปสั่งก่อน
เวลาอันมันจังบ่กินอันวงกบของเราเนาะ ขอบจะได้สัดเนาะ
ทุกอย่างถ้าทาสีต้องมี กระดาษกาวเข้าห้อง
อันนี้ อันนี้กระดาษกาววะนี่
เออห้องอยู่เมืองไทยกระดาษกาว
นี่คือกระดาษกาว เทปกาว เทปกระดาษกาว
เออ
<laughs> อันนี้ก็พูดไทยอีกแล้ว
อ่ะคำพูดก็น้ำลายเต็มเลย
เผอิญว่าอีพ่อเป็นคนมักลิ้นหมกเนาะ <laughs>
อ่ะมันมีหมุกที่ขายแหละโธ่
บ่ได้ค่อยถือกันปานใดเนาะ
หมุกไข่ดอกหมุกมันมา
ไข่มุกดำๆยังแซ่บเลย ชาไข่มุกนั่นเอง
ไม่เครียด
นี่ทาแล้วเป็นอะไรแบบคือแบบกลมกลืนกันไปเลยเนาะ
อันนี้มันทันแห้งอันนี้มัน
เทาๆไปเลย
ผสมกันมันต้อง เขาอ่อนเขาแก่
ควันบุหรี่นั่นแหละเนาะ เป็นสีที่แบบมักหลายเนาะ บ่คิดว่าฟันบ่คิดว่าสิได้สีนี้เนาะ
แสดงว่ามันมาเองที่ก็บุกขึ้นได้
เอ้า คิดว่ามันสิเป็นแบบสีเทาแบบ อ่า คาดการณ์ไว้มันสิเป็นสีเทาอ่อนๆกว่านี้หั้นนะ
เขามันออกเข้ม
อันนี้มันเป็นควันบุหรี่แบบเป็นสีที่แบบพอพึงพอใจหลายๆหั้นนะ
สีหนึ่งหายาก
สีหยัง
สีนานวลบ่มี
มี
<laughs> สีนานวลอยู่น้ำมะลำ บ่ค่อยท้าตัวนั้น เป่าแค้นแต่มีหรอก
มาทาสีเองเนาะบ่เคยทาจักเทื่อเนาะ คนเราก็ต้องมีครั้งแรกในชีวิตเนาะ ทาได้รอบหนึ่งแล้วนี่ มื้อนี้ให้มือกล้องจับเนาะ มือกล้องจับทารอบเดียวสักคนเนาะ ต้องจักหน่อยจะให้พ่อมาลำเนาะ หัดทาเนาะ ทารอบเดียวสักคนเนาะ น่ามาซื้อแล้ว คนมันเคยทาสีเนาะพิธีพิถันเนาะ เป็นยังไงมัน <laughs> สิรอดหรือสิร่วงวะเนี่ย เดี๋ยวจึงเอาแปรงมันมาทาน้ำลังเนาะ เอาลูกกิ่งแหลมก่อน ลำเลยบ่อนค่ะ
จะดึงพอได้ต้องให้มันหลุดต้องพอได้ มันหลุดของพอเอามาเอามามันจะหลุดของพอ คลายคลาย
ผักก่อนใจ
เห็นจะแปลงย่างเมื่อเลยนะ
แล้วอย่างไปอีกไหม
ฮะ
แล้วอย่างไปถูก จะเราไป คือผลงานของสร้างจำเป็นเนาะ รอบที่สองเลยเนาะนี่ แต่มันก็ยังบ่ทันละเอียดเนาะกะสิมาทารอบที่สองข้างนี้อีกเนาะ นางแบบเราจับกล้องเมื่อกี้นี่ก็ <laughs> เห็นในกล้องสั่นเนาะก็เลยสิแบบสิตั้งกล้องเองเลยเนาะบัดนี้รอบที่สองทารอบที่สองบ่ฮู้ว่าสิเป็นจั่งใดเนาะ จ้างนี่เด้อสร้างสร้างจำเป็นนี่
ครับ
ใส่ไปแม่มันเตือนหน่อยว่า ลองทาแปรงอย่างเงี้ย สอนวิธีวิธีทาสีแล้วมัน
ต่อรอย ขึ้นไปทางเบาๆแวบ กันไป นี่
เอาใช่ปะ
เออ จะต่อไปเรื่อยๆบนได้บกเข้มต่อไปเรื่อยๆบนได้ให้มันลำใหม่ มืออย่าคบ
คุยกับคน ยำทะเลาะบ่
เอา นี่ บอลนั่นน่ะลาก นี่บอลนี่บอลนี่ ถ้าบ่อยากเอาในนี่ก็เบิ่ง
ตัดขวางกันเลย
แม่นเออหรือว่า จ้ำปรับลงมานี่
แบบนี้สิเนาะ
คำบ่อยากเอาตัวนี้
มาจ้ะ
จ้ำจุดลากเบิ่งทั้งพื้นมันยอดมือ
แบบนี้ใช่ไหม พ่อก็มาลำรอบที่สองมา บ่แม่นรอบที่สองเนาะเป็นลำรอบที่สามเนาะลำหอยของสปูนะคือ ฝั่งของสปูทาเนาะ มันบ่ทันละเอียดปานใดเนาะก็ยังบ่เคยผ่านงานจักเทื่อเนาะ มันนี่พ่อมาลำหอยบัดนี้ อันนี้คือฝั่งที่แบบทาแล้วแหละเนาะ คือทากหลัง แต่ว่าเบื้องนี้ยังบ่ทันแห้งเนาะ นี่แห้งครึ่งยังครึ่งอยู่เนาะ นี่คือทางหน้าที่แบบทาแล้วเสร็จสิ้นภารกิจเนาะ เอาล่ะพ่อแม่พี่น้องคลิปสปูก็สิขอหยุดไว้เพียงส่ำนี้ก่อนเด้อฝากพ่อแม่พี่น้องไปกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้สปูเฮ็ดคลิปต่อๆไปแหน่เด้อสบายดีพ่อแม่พี่น้อง